โอเคมากูมาช่วยละ
There! That's our target!
พัดหนา แทง แทงโอ้เชี่ย แทงแทง แทงโอ้ย แทง แทง ไอ้เหี้ย แล้วกูแทงหัวด้วยอะ โอ้ยเหี้ยไม่ทัน โลไปหน่อยหลุดไม่เป็นไรสวย แค่นี้ก็ดีแล้ว
โอ้โห
โอ้เชี่ยหมา ไอ้เชี่ยไอ้แม่งมันเล็งมึงไม่เล็งกู โอ้ กิ่งเป็นลูก ขนุนเลยสัตว์
This'll freshen you up quick!
โอ้โหหลุมทรายอย่างนี้เลยเหรอวะ
Surprise, motherfucker.
ที่ใส่แมนเทิลแล้ว
โดนนะมึง
Another monster's horning in!
เฮดเบเกอร์ release ไม่โดนไอ้เหี้ย release แม่งไม่โดน หลบได้ เฮดเบเกอร์ release
ภาคนี้ไม่ต้อง manage ไอ้นี่เองขึ้นเยอะเลยว่ะ
นี่ไงสัตว์เจอ screamer กูเข้าไป
ว่ะ นี่มัน คนใช้
คนใช้ของ
อุปกรณ์
2025 โอ้ยเหี้ยแทงไม่โดน เฮดเบเกอร์ ไม่โดนไอ้เหี้ยพลาด เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอแทงหน่อย นี่ไงเคาน์เตอร์
ไม่ต้องแบบ
A portrait notch! We'll have to carve it later!
แต่หางขาดแล้ว
อันนาหลบได้วะครับ
Looks like it's full of A new area.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป แม่งไง มึงอยากไปก็ไปกูจะอยู่
โอ้แต่ภาคนี้คุณต้อง manage สิ่งนี้ซึ่งพอชินแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะในการเขาเรียกว่าอะไรวะ คือโหมดดาบหัวถ้าใช้โหมดกระสุนหมดไม่จะกลายเป็นขวานแล้วแบบ แล้วมันจะบังคับให้มึง reload กระสุนซึ่งภาคที่แล้วมันใช้ไวบัคเติมเกรดได้
อ่า
Tempered monster.
ไวบักมันทำให้เราเสียนิสัย
ซึ่งภาคนี้ไม่มี ไม่ภาคนี้ไม่มีมึงต้องใช้แบบวิธีของภาคเก่าๆก็คือ ตีในโหมดขวานเพื่อเติมเกรดให้โหมดดาบ
อ่า
แต่พอชินแล้วก็เออก็ได้นี่หว่า
บอกว่าไวบักมันทำให้เราเสียนิสัยเว้ย
ก็แบบเออก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ยาก
อ้าว เทมเบเกอร์ release มึงต้องเห็น damage แผลสีฟ้าจิ้มไปดิครับ แผลสีฟ้าต้องใส่แว่นกันแสง สีฟ้า
แต่ฟ้าจิ้มแล้วมันอะไรวะ
มันเวลาแผลสีฟ้าเวลาเราจิ้มแล้วมันจะไอ้นี่ได้อุ๊ย มันจะได้ชิ้นส่วนเอาไว้ทำดาบ
เป็นเฉพาะกับตัว Temper ใช่ปะ
ใช่เป็นเพราะตัว Temper เท่านั้น
ขอลองจิ้มดูหน่อย เห็นไหมว่าเอามาจิ้มดิ เออว่ะ เทมไวเบเรียนบัตรโตน
ใช่มันเอาไปทำไอ้นี่ ไอ้เหี้ยสปิริตเทมเบเกอร์ไม่โดนทีแรกโดนที่สอง ไอ้เหี้ย มาดิกูจิ้มอะ จิ้มหน้าหน่อยจ้า
เอาเคาน์เตอร์แล้วไม่ตี
จะหนีไปไหนเข้าไปรอมันข้างในไม่ตื่นเต้นเท่าลาเทียนเลยลาเทียนตื่นเต้นกว่าเยอะเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยที่มัน ไอ้เหี้ยที่มันคนรู้ดีไอ้สัส
มันมีเขียนจุดกากบาทบอกในแผนที่อยู่เห็นไหมตัว X อะว่าเออเนี่ยมันจะมาถึงตรงนี้นะให้เรามาตรงนี้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
Weak! Almost there!
ไอ้เหี้ยยืนเคาน์เตอร์อยู่ตรงหน้าตีไม่ถึง
จิ้มขาจ้ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้ ที่ข้าง
เทมเบเกอร์ release ไม่โดนไม่โดนอยู่
เศร้าจัด ท่าสวยดีนะ
ใช่ท้าสวยมาก เป็นท่าที่ภูมิใจมาก เมนลองซ้อนภูมิใจหลากหลาย
นี่เป็นคนใต้กินหลากหลาย
Helmbreaker release ไม่โดนไม่โดนสักฮิตกูบอกเลยไม่โดนสักฮิต
เนี่ย กดโฟกัสใส่ปากได้ตอนมันอ้าปาก
เรียบร้อย ใช่ใช่ตอนมันอ้าปากกดได้ นี่กี่ดาวนะ
สามเอง
โอ้กากาก
เทมเปอร์ ไอสัตว์กูเอาดาบไฟมามันถูกต้องไหมเนี่ย
ในตำรามันว่าไงวะ
มันคือไฟชัดๆเลย
โอเค
เปลี่ยนอาวุธครับเปลี่ยนเป็น Charge Blade แล้วกันขี้เกียจกลับไปแล้ว
คนจริงเล่น Charge Blade ครับ ส่วนคนเจดเล่นชาร์จบิง ซึ่งไม่ได้มีความหมายอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยขี่ได้เลยเหรอวะ
กูขี่รอบที่สองแล้วรอบแรกใช้ขี่ด้วย Switch Axe ให้สองแผลครับ ไป เอาเลยฟ้าครับ อ้าวไอ้เหี้ยนี่มัน Switch Axe ไอ้สัตว์
นี่มัน Switch Axe ผิดเล่มผิดเล่ม
แทนที่กูจะได้โหมดเลื่อยไฟฟ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูมี Switch Axe สองเล่ม
โอ้ Switch Axe สองเล่มมาใช้ไป
ไอ้เหี้ยเป็นไฟแล้วโอ้ยฮะ นอกจากจะเป็น Switch Axe
Helmbreaker release
เออ หนีไปกูกลับครับ
Helmbreaker release
ไอ้
ไอ้เหี้ยตลกสัตว์แบบนะเดี๋ยวกูขอดูให้แป๊บนึง
ว่ากูก็ว่าเปลี่ยนอาวุธแล้วเปลี่ยนอาวุธอ๋อไอ้เหี้ย Switch Axe อีกเล่มไปเหมือนกัน
เอามาสองอัน เอ้ยเดี๋ยวกูพาไปแคมป์เดี๋ยวกูพาไปแคมป์มีใกล้ๆอยู่
ไอ้เหี้ย
ตามข้าพเจ้ามาตามข้าพเจ้ามา
กูวับ
อ้าว warp แล้วเหรอโอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยตลกสัตว์ เอากูมี
เหี้ย
Switch Axe อ๋อ <laughs> Switch Axe สองชิ้นกูมี Charge Blade Switch Axe สอง เอามาทำ มึง
จัด
เอามาทำไมวะ อันเดียวกันปะท่าเดียวกันปะ
แย่เหี้ย ท่าเดียวกัน
แล้วมึงพกของท่าเดียวกันมาทำไมวะ
กูนึกว่ามันนึกว่ากูมี Charge Blade อยู่ตลอดเลย
ก่อนจะรู้ก็สายไป
เหี้ยจัดอันนี้
เอ้ยก็กูชอบแบบว่า
เออ
แบบเอ้ยกูมี Charge Blade ไอ้เหี้ยควักออกมาจากกระเป๋า กูมี Switch Axe
A tempered monster!
อีกอันหนึ่งซึ่งธาตุเหมือนกัน
Look at the size of that scar.
ตลกสัตว์
อันนี้เหี้ยจริง เฟสเตาโบนมาจากไหนวะนี่กู
ตลกว่ะ
search แบบ ไม่งั้นกูจะทำ Charge Blade ขั้นต่อไปได้
ตกใจโอ้ย โอ้ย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  โอเคโอ้ยเก่งมากเจ้าแมวน้อย
ชิบหาย paralysis สถานะเยอะจังมึงเนี่ย
โอ้ติดอีกแล้วโ
โอ้ยไอ้เหี้ยฮิต
โอ้ยอีกแล้วเหรอโอ้
กูทุบคุณไปอันเดียวครั้งเดียวแล้วติดสถานะบุญหายแล้วเอ้ยบุญยังไม่หาย
เอเบเกอร์ ไอ้เหี้ยฮิตแรกไม่โดนไม่เป็นไร release โดนอยู่
หางแตกแล้ว
อะไรสิ แทงตูดแม่งเลยไอ้เหี้ย โอเค
ท้องคอม
โดนล้าง
ท้องคอมปุ๊บเดินออกก่อนเลย
สวยดีนะ ว้าวสองตัวนี้ว่ะ
กูขี่เป็น นักรบ
เฮ้ย พี่สองวัน ไม่ทัน โดนโอโดการอนดีแล้วดีแล้วกูไม่อยากให้มึงตามมา
เก่งสัตว์ คิดไวทำไวนะครับ
ธรรมดา หลบได้ เฮเบเกอร์ release แทงปลายหาง หางมันยังไม่ทันแตกเลยวะ
แตกแล้วแตกแตกตอนเริ่มเลย
อ้าวเหรอ โอ้นี่กี่ดาวนะครับมันบอกว่ามันง่ายมากเลยอะ S complete
ไหนดูนี่เพชรเยอะไหม
ติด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  โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
เออกูเลือก quest ที่มันเยอะอะ
โอเค
เออพอยังชั่วหน่อยได้ base สี่อันในสัตว์ Rustic device อ๋อมันต้องมี device ด้วยเหรอกูนึกว่า device หมายถึงตัวอาวุธเองต้องมีชิ้น device แยก
ไปลองทำไปลองทำ
เฮ้ยหน้าตามันเหมือนเอาอาวุธอมูดอนภาคที่แล้วเลย
เอาหมูดอนเหรอ ไอ้เหี้ยกูแทงมึงหลายทีแล้วมึงช่วย นี่หัวกระแทกเองไอ้ไม่ฉลาด อ้าวเหี้ยกูลืมดูเกรดหมดก่อน อุ้ยลืมกินข้าวมา
กูใช้ท่า
ไม่เป็นไรกูเอา well done steak ติดตัวมาเสมอ เจ๋งมั้ยเจ๋งมั้ย
เคาน์เตอร์ เจ๋ง as it should be
อันนาหลบได้โว้ย
หลบได้เหมือนกันครับ
อ๋อติดแบล็คไอ้เหี้ย มาดิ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 
เฮ้ย มันดีขนาดนี้เลยเหรอวะ กูเอาทำให้ชาร์จเร็วขึ้นมาสองขั้นแล้วกลายเป็นว่าถ้ากูแทบไม่ต้องชาร์จเลย เนี่ย
ดีดิ
ปึ๊บฟันได้เลย
ดีดิ เฮ้ยโอ้เนาะ
ไม่เคยไม่เคย ไม่รู้สึกเพราะว่า แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยต้องใช้เนี่ยเพราะว่าที่แล้วมันเป็น
มี ปรับ balance เกิดขึ้น เฮเบเกอร์
กลายเป็นว่ากูต้องใช้ skill
release โอ้จะ
ไม่เร็วนะเนี่ยเอาจริง หางขาดได้ไหมว่าตัวนี้
ได้ ถ้าจะไม่ผิดนะได้ เฮ้ยมึงอีกตัวมาละเดี๋ยวกูจัดการตัวนี้เองมึงสู้ตัวนั้นไป
โอ้โหไอ้เหี้ยท่านี้มันลาจังไฟ
ใช่ลาจังไฟลาจังไฟครับ ลาจังไฟ ถ้าเราผลจะได้ครับคำว่าลาใจฝัก ไม่ได้มีความหมายอะไร เฮเบเกอร์ release
เคาน์เตอร์ครับ ล้มลงไปดิ
แหม่เสียดายเราไม่ได้อัดภาพด้วยกันแต่ว่าถือว่าทำหน้าที่ไปคนละหน้าที่แล้วกัน ลูกมันไปหามึง โอ้มันสลับคู่กันสู้เหรอวะ มึงมาเอาตัวมึงไปเดี๋ยวกูเอาตัวกูกลับกัน เจ๋งนี่นะ
โดนจับเลยยิง เมื่อกี้กูโดนจับกูเลยยิงแฟลชใส่หน้าแม่งหลุด
ดีจัด
จริง
โอเคสลับคู่กัน <laughs> อ๋อไม่ เราช่วยกันลุมดีกว่าอาจจะเร็วกว่า หลบได้เว้ย
Almost there ว่ะ
อ๋อหมดแน่ เฮเบเกอร์
อ๋อท่านี้เป็นท่าโจมตีเหรอกูก็งง
กิ่งท่าเดียวกันด้วย
นึกว่ามันล้มไอ้เหี้ย
เฮเบเกอร์ ลีลี เชี่ยหางไม่ขาดสักทีวะ
นั่นน่ะเดี๋ยวกูว่าเล็งไปแต่หาไงต้นเกมเลย น่าจะตัวทั้งที่ตัวนี้น่าจะตัวกูด้วยเพราะว่าตัวกูน่าจะตัวเล็ก
หาขาดแล้ว
เฮ้ยขาแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ย
ติดพาราไลซิสเดี๋ยวกูรีบจัดการตัวนี้ให้เฮเบเกอร์ release เจ็ดเจ็ดไปตัวนึงละ
เจ๋งว่ะ
กูแค่มาเอาต่อจากมึงเฉยๆ เจ๋ง
ตัวใหญ่นึกถึงตัวใหญ่นึกถึงไอ้ลาจังเลยเนอะ
เจ็ด ใช่นึกถึงลาจังเลย moveset ด้วยเหี้ย
ลาจังบนภูเขาอะ
moveset แม่งของลาจังชัดๆ
เปล่ามันนึกถึงไอ้ลาจังอีเวนต์ตัวภู
อ๋อลาจังภูเขาอะนะ เออจนป่านนี้เราก็ยังไม่ได้ไปตีแม่งเลยนะ
เออจริงๆน่าจะไปตีเนอะสุดท้ายเราว่าน่าจะสู้ได้แล้วออส
น่าดิ โอ้ยมึงช่วยอยู่นิ่งๆได้ไหมเนี่ย หลบได้เว้ย
เคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยออฟเซ็ต
เจ๋งว่ะ
เต็มเต็ม
เฮเบเกอร์ เจ๋งนี่นะ
รีลิฟด้วย ออฟเซ็ตผิดจังเลย
แทงหาง เรียบร้อย
Get a load of these claws!
เคาน์เตอร์ว่ะ
เรียบร้อย
ตัวนี้หางไม่ขาด
แสด แต่ทำได้ดีมากนะทำได้ดีมากนะ เอ้ยหักขาด2ตัวเลยมึงดูในแผนที่ดิ
เฮ้ย ขาดตอนไหนวะ
กูน่าจะเป็นคนตีมั้งถ้าจำไม่ผิด เทมเบเกอร์รีลีส ไงตื่นเต้นไหมอาจารย์คาร2ตัว
ยังไม่เท่าลาจังสองตัว
<laughs> ยังไม่เท่าราจัง2ตัวอันนั้น
หางมันก็ตกกับมึง
หางกระตุก ไก่แย่งไส้กรอกอีกแล้วแล้วกินไปเลย
ตลกจัด เอ้ยนี่ไงสเตาโบนตัวนี้ก็มีนี่หว่า อ๋องั้นกูก็ทำไอ้ดาบเพียนนั้นได้แล้ว
ยินดีด้วยจ้า
เพราะจริงๆ
ออฟเซ็ต
ชาร์จเบสดีเลยแต่กูยังต้องการโหลดเชล ขั้นสองอ่ะไม่งั้น เล่นไม่เล่นเล่นแล้วช้ากว่าเดิมต้องนั่งชาร์จเยอะ